กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมี Channel กับเกมกิเลนเด้อ bet เท่าไหร่ดีทุน 2,000 บาทคือเดิมคือเก่านะ 5,000 1,000 2,000 ทุนอยู่แค่นี้แหละนะ ไป bet 20 เลยครับไม้แรกจะไปกลัวอะไร 1,500 ลุ้นกันไปเลยลุ้นกันไปเลยครับวัยรุ่น เฮ้ย เอาแล้วไหลเข้ามา2 ตัวคูณครับผม2 ตัวคูณนะ8หมุน2ตัวคูณ4 3คูณนะคูณ3 bet 20เด้อ bet 20เด้อกิเลนลูกพ่อ นั่นแหละตึงแรกก็มาแล้วนะครับ ตึงที่2ก็มาจัดไปเรื่อยๆ อุ้ยถ้าตึงที่3มานะคูณ10เลยนะพี่น้อง289ครับผม เอาหน่อยนะลูกรักโชว์ให้เขาดูหน่อยว่าเกมกิเลนกิเลนก็ติดปลีกบินขึ้นสวรรค์ให้ดูได้นะ นั่นแหละบอกแล้วกบทองคำ กิเลนเริ่มจะบินแล้วกิเลนเริ่มจะบินแล้วท่านผู้ชม จะบินหรือเปล่าเอาเพิ่มมาอีก1ตัวหมุนครับได้เลยโชคดีไป เจได้ว่ะแจ๋วว่ะ ขี้แตกละมังไม้นี้ โอ้ยยังดีครับยังดีที่เขายังไหลให้อยู่นะ156 บาทกับอีก1ตัวหมุน ยังลุยต่อยังลุยต่อไม่รอแล้วนะ เรียบร้อยเจ๊งไปเลยครับไม้นี้ หมีเจ๊งเลย กิเลน จัดไปไม้10 บาทอีก1ไม้ครับรอช้าอะไรล่ะ ไม่เคยกลัวนะไม่เคยกลัวนะ มีตัวคูณ1ตัวก็อุ่นใจเว้ย เกมกิเลนขอแค่มีตัวคูณก็อุ่นใจนะครับวัยรุ่น แจ๋ว เอาหน่อยนะลูกพ่อซื้องัดมาปุ๊บซื้องัดปั๊บเลยนะ ไม่รอช้าไม่ลีลาเลยนะ แจ๋วแจ๋วสุดแจ๋วสุดแจ๋ว เอาอีกเอาอีกเอาอีก สวยครับกิเลนลูกพ่อ เทแถวสองเสียบลงมากับคูณ9นะ9คูณ15 135 บาท ยังเหลืออีกตั้งหดหมุนคูณ17ไปแล้วครับ เหลืออีก6หมุนคูณ17ไปแล้ว ยังอยู่ดีอยู่นะ คงที่คงวาเป๊ะๆเลยครับ คงที่คงวาเป๊ะๆซ้ำต่อ อีเลนอมึงหน่อยห้ามนี่ ไป สุดท้ายแล้วนะ คิวแถวหนึ่งจงปรากฏลงมาบัดเดี๋ยวนี้โอ้โหอะไรอย่างนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ดีมากดีมากแจ๋วแจ๋วเลยครับ เก็บตัวคูณไปเรื่อยๆเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆ ดีงามสร้อย4 5ตัว50 บาทอ่างมาต่อครับท่านผู้ชม เอต่อแจ๋วไปเลย เคต่อด้วยนะพี่น้องผักต่ออุ้ย60 68นะ เฮ้ย90จัดไป ตัวคูณมาแล้วตัวคูณไหลแล้วตัวคูณไหลแล้วไม้นี้ ตัวคูณไหลแล้วครับไม้นี้154 บาท บุ้ยแถมอีกหนึ่งตัวฟรีสุดจัดสุดจัดครับ1,259 บาท เอาแล้วนะกิเลนเริ่มพังงาดแล้วนะ จะพาขึ้นสวรรค์ก็ไม้นี้แหละครับ เอาเรื่อง42 บาท15แล้วนะคูณ15เหลือ5หมุนครับผม ดีดีให้มันไหลอย่างนี้4ลูกรัด บวกอีก1ตัวฟรีนะ แจ๋ว โอ้โหอุ่นใจจังที่มีเธอนะโอ้โหแจ๋วเลยแจ๋วเลย มาอีก1ตัวฟรีครับ ทิมแทงลงมาทิมแทงลงมา กลับไปเท่าทุนหรือเปล่าครับไม้นี้ ดีมาก ดีมากดีมาก ยัดไปอีกไม้นึงเลยนะยัดไปอีกไม้นึงเลยนะ111เลขกลมๆ แจ๋วอ่างทอง รับประทานอ่างทอง ผักแถว2ปลดเสียบลงมา เพื่อ343สวยงามตามท้องเรื่องครับ หมุนสุดท้ายสวยเต็มกราฟ48คูณ23นะ เพื่อแจกช็อตสุดท้ายโชคดีไปครับวัยรุ่น เอาละมาย้ำ bet เดิมกันดีกว่า มาย้ำ bet เดิมกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมนี่เลย bet นี้เลย bet ลูกรักเนี่ยเอานะครับเอานะครับ 1,500เฮ้ ลุยต่อ bet 30งัดเข้าไปเลยนะ ไปครับ เฮ้ยมีอยู่4ตัวตัวคูณน่ะ ตัวคูณมา1ตัวก็ยังดี ลุยครับ12หมุน หมุนแรกเก็บตัวโอ้ยห่าเอ้ย นั่นแหละ กบครับกบกบกบ11หมุน สวยเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆนะลูกรัก เปลี่ยนเป็นเจไปนั่นแหละสมพรปาก คิวได้นะพี่นะคิวได้เคได้นะครับ ไหลยาวๆไหลยาวๆ99เลขสวยนะเงียบกริบ ดีมากเค36คูณ9ยังไหลตึกๆเป็นทีละไม้ทีละไม้ไปนะ นั่นแหละครับ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยเอาหน่อยลูกคูณ15แล้วเนี่ย เปลี่ยนเป็นสวยๆนะนั่นไงงามไส้ เอได้ครับขอ10แถว1น่ะตัวง่ายๆเนี่ย10ขอเคแถวกลางแถว2ตัวง่ายๆไอ้เวนเอ้ย เหลือ2ทีแล้วนะครับผมได้10ได้เจว่ะ เรียบร้อยทีสุดท้าย เหลือทีเอา2ทีสุดท้ายก็มีลุ้นเว้ยเฮ้ย522ครับ552ครับผม1ทีสุดท้ายของจริง นะ27เต็มกราฟ ไหลปุยไหลไปลูก วาย2ตัวครับอุ้ย ชื่นใจ อย่างนี้สิ อย่างนี้แหละ โอ้ยชื่นอกชื่นใจมากเลยไม้นี้ งามไส้จริงๆเอาไปเลยยกนิ้วโป้ให้เลยเกมรักเกมโปรดเกมลูกรักนะ ชอบก็กด Subscribe กดติดตามเฮียหมีไว้ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าไม้นี้บวกมาแล้วครับผมทุน 2,000 บาทอีกแล้ว น่ะ จุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย